สวัสดีค่ะแม่แม่วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่มายูนะคะ ที่ช่อง TWINMAMA MAYU ตามเคยค่ะ เชอกระชาตอนนี้ก็งีบอยู่เหมือนเดิมนะคะ แม่ก็เลยแอบมาเมาส์มอยเนาะก็คือว่า topic วันนี้เนาะเราจะมาเมาส์มอยกันเรื่องเคล็ดลับทำอย่างไรนะคะ ไม่ให้หัวลูกแบนนะคะ แล้วก็เสริมให้หัวลูกดูทุยสวยงามนะคะค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะก็มีแม่ๆนะคะ direct message มาถามแม่มายูเนาะว่าเออทำยังไงถึงแบบเออหัวน้องเชอน้องชาก็ดูแบบเหมือนไม่ได้ดูแบนนะคะ แล้วก็ดูทุยด้วยคุณแม่มีเคล็ดลับยังไงเนาะคือจริงๆอ่ะแม่ที่มีน้องกำลังเล็กๆอยู่นะคะ ยังไงถ้าสมมุติว่าได้ฟังคลิปนี้ก็คือไปปรับใช้ลองปรับใช้ได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะไปปรับเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้อ่ะควรจะเริ่มตั้งแต่ช่วงน้องแรกเกิดไปจนแบบไม่เกินหนึ่งขวบนะคะ เราต้องคอยดูแลประคับประคองตลอดเพื่อที่ให้ให้หัวเขาอยู่ในรูปทรงที่สวยงามนะคะ ซึ่งเคล็ดลับหลักๆนะคะ ก็คือจะแบ่งตามช่วงอายุของน้องๆเนาะอย่างช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามเดือนเนี่ยเราก็จะพอทราบกันว่าช่วงคอหรือกระดูกสันหลังของน้องนะคะ ก็คือยังไม่แข็งแรงเนาะเพราะฉะนั้นช่วงแรกคลอดมาใหม่ๆเนี่ยการนอนของน้องๆอ่ะคุณแม่ก็ควรจะให้นอนเหมือนเป็นแบบนอนตะแคง นอนหงาย หรือนอนอะไรที่แบบเพราะว่าถ้าเราจัดท่าไหนอ่ะส่วนใหญ่น้องก็จะอยู่ท่านั้นเพราะเขายังไม่เหมือนกับสามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือควรจะจัดให้น้องแบบนอนตะแคงอย่างน้อยนอนตะแคงก็คือจะหันตรงนี้ออกถูกไหมความทุยตรงนี้มันก็จะอยู่ด้านหลังเนาะนอนตะแคงซ้ายนอนตะแคงขวา หรือนอนหงายในบางครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราหงายบ่อยมากมันก็เหมือนจะไปกดทับตรงด้านนี้เนาะส่วนใหญ่ก็ควรจะเน้นเป็นตะแคงไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยอย่าพึ่งให้นอนคว่ำนะแม่ๆเพราะว่าช่วงศูนย์ถึงสามเดือนนี่เหมือนกับเขายังไม่ค่อยแข็งแรง คือถ้าสมมติจะให้นอนคว่ำอ่ะก็คืออาจจะคว่ำในตอนที่เราอยู่ด้วย คือเขาหายใจออกได้แน่นอน แต่ว่าในระหว่างที่แบบนอนกลางคืนหรือนอนยาวๆโดยที่เราไม่อยู่อ่ะไม่ควรจะปล่อยให้น้องนอนคว่ำมันก็เหมือนมันก็จะมีบางรายที่เหมือนกับว่าเขาขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดระวังเนาะก็คือช่วงศูนย์ถึงสามเดือนนี่ซีเรียสเลยก็คืออย่าให้อย่าเพิ่งให้นอนคว่ำเนาะก็อาจจะให้นอนตะแคงซ้ายขวาหรือว่านอนหงายอะไรอย่างนี้นะคะ นิดหน่อยไปนะคะ ซึ่งจริงๆตัวหมอนหรือตัวรองอ่ะคือด้วยความที่เขายังเล็กนะคะ คือไม่ต้องให้มันสูงมากถูกต้องไหมคะหมอนที่ใช้อ่ะควรจะแบบไม่ได้หนามากถูกต้องไหมเพราะว่าเหมือนกับเขายังไม่แข็งแรงตรงนี้ก็คือควรจะรับน้ำหนักให้มันแบบ curve ขึ้นหัวเขาพอดีอะไรประมาณนี้นะคะโอเค พอเริ่ม สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ ช่วง สี่ถึงหก เดือนเนี่ยกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อสันหลังอะไรของน้องอ่ะก็จะเริ่มแข็งแรงแล้วถูกต้องไหมคะ ก็ช่วงนี้น้องก็จะเริ่มนอนในหลาย ๆ ท่าได้บ้าง อย่างนอนคว่ำเนี่ยจะเริ่มนอนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาสามารถสมมติเขาไม่โอเคหายใจไม่ออกเขาก็สามารถหมุนด้านหมุนคอตะแคงอะไรเองได้นะคะ ถ้าสมมติเวลาเราให้นอนคว่ำนะคะ ช่วง เจ็ด เดือนขึ้นไป อันนี้น้องเขาเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายก็เริ่มแข็งแรงโดยเฉพาะตรงคอตรงอะไรก็เริ่มแข็งแรงแล้ว เพราะฉะนั้นท่านอนของน้องก็คือตามสไตล์เลยน้องคือฟรีสไตล์บางทีเราเอาเขาลงในท่าตะแคงเขาอาจจะมาหงาย หรือเขาอาจจะนอนคว่ำเองเขาก็คือสามารถนอนได้แบบทุกท่วงท่าทุกท่าทีไปแล้วอะไรอย่างนี้เนาะป่ะแม่แม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตรงช่วงช่วงที่แรกๆเลยอ่ะต้นๆเลยถ้าเราพยายามจับเขานอนตะแคงได้ หรือว่าเรามีตัวช่วยอะไรดีๆนะคะ ก็ยิ่งจะช่วยทำให้คุณแม่ดูแล รูปทรงหัวของน้องๆก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะและสำหรับแม่มายูนะคะ ก็มีตัวช่วยดีๆนะคะ อย่าง Oopik Bio Baby Pillow ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาก็ออกแบบนะคะ ตามหลักสรีรศาสตร์ของเด็กเลยนะคะ ก็คือจะมีตัวหลุมนะคะ ตรงนี้นะคะ รองรับศีรษะน้องๆนะคะ ก็คือกันหัวแบนนะคะ แล้วก็ทำให้น้องหัวทุยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวด้านในของหมอนนะคะ แม่ๆมันจะเป็น Memory Foam นะคะ มันก็จะนุ่มนิ่มแล้วก็เหมือนกับว่าจะรับน้ำหนักเนี่ยแม่เห็นมือแม่มายูเนาะก็คือเหมือนกับว่าจะรองรับหัวน้องนะคะ ได้แบบพอดีเลยนะ ตรงช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงด้านหลังของหัวน้องพอดีเนาะตัวนี้นะคะก็เหมือนกับว่ามันจะกันกันหัวแบนแล้วก็ยังกันตกหมอนด้วยนะคะ บางที เพราะอย่างถ้าสมมติแม่แม่นอนเป็นเหมือนหมอนแบนเรียบหมอนแบนแล้วก็สูงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขากิ้งไปกิ้งมาตะแคงไปตะแคงมาก็อาจจะตกหมอนได้นะคะ แต่ถ้าอย่างตัวนี้นะคะ การนอนตะแคงหรือการนอนหงายนะคะ ก็จะให้อยู่ในรูปทรงที่ตามตามหลักสรีระนะคะ ก็คือจะพอเหมาะกับหัวน้องพอดีเลยเนาะ ค่ะด้านในนะคะก็คือจะเป็นตัว Memory Foam เกรดพรีเมียมเลยเนาะส่วนตัวด้านนอกนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่านะเยื่อเยื่อไผ่นะคะ เป็นผ้าแบบเยื่อไผ่นะคะ ก็คือตัวตัวผ้านี้ก็คือเหมือนกับมันจะมีรูระบายอากาศอย่างนี้ตลอดเลยนะแม่ๆซึ่งเวลานอนน้องก็จะไม่ร้อนนะคะ ซึ่งในสองตัวเนี่ยขี้ร้อนมากนะคะ ถ้าสมมติว่านอนโดยที่แบบไม่มีหมอนหรือว่าอะไรเงี้ยเราเข้าเต้าอย่างนี้นะคะ บางทีนอนตะแคงด้านนึงเหงื่อเขาก็จะแตกออกมาเลยนะคะ แต่พอแม่ได้ลองใช้หมอนตัวนี้แล้วนะคะ ก็คือมันเย็นนะคะ อย่างถ้าสัมผัสแรกที่แม่ๆได้จับสัมผัสเนี่ยก็จะรู้เลยว่าตัวตัวหมอนเนี่ยเย็นนะคะ เหมือนกับพอเรานอนแนบลงไปเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกถึงการแบบอึดอัดไม่ร้อนไม่อะไรเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะดีมากนะคะ ข้อดีอีกอย่างนะคะคือการเชื้อรานะคะ แล้วก็พวกเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ได้ดีเลยนะคะสำหรับตัวเยื่อไผ่ตัวด้านนอก และอีกข้อนะคะที่สำคัญมากๆนะคะก็คือความสะดวกสบายของแม่ๆนะคะ นั่นก็คือการที่หมอนนะคะสามารถถอดซักได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีซิปนะคะ ซึ่งเป็นซิปด้านหลังแบบนี้เนาะซึ่งก็จะกันแบบน้องเห็นหรือน้องอะไรอย่างนี้เนาะก็จะนอนประมาณนี้ ซึ่งตัวซิปนะคะอยู่ด้านหลังแล้วก็แม่ๆสามารถถอดซักได้เลยนะเนี่ยก็จะกิ๊บเก๋มาก เพราะว่าเนี่ยแม่ๆก็จะสามารถถอดออกมาด้านข้างนะคะเนี่ยถอดมาให้ดูเลยเนาะแม่ๆเนาะตัวนี้ก็คือจะเป็น Memory Foam เนี่ยนิ่มมากเลยนะคะ ก็คือยิ่งถ้าได้ใช้ตั้งแต่แรกเกิดจริงๆแม่ว่าก็ได้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่แรกเกิดก็สามารถมีเหมือนมันก็จะกันกระแทกอะไรแบบหมอนให้น้องได้เลย เวลาเราวางลูกวางอะไรนอนหงาย มันก็จะเหมือนแบบเวลาเขานอน เวลาเด็กเขานอนเขาจะตะแคงไปนิดนึงอะไรนิดนึง เวลาหว่างที่เขาหลับอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมติว่ามีตรงนี้ support รองรับหัวน้องนะคะ มันก็จะยิ่งดีมากเลยเนาะ โอเค ตัวนี้นะคะก็คือใส่เรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้ใส่กลับมาเหมือนเดิม โอเค ซึ่งเราก็คือถอดซักได้ง่ายสบายนะคะแม่ๆเราก็จะได้ไม่เปลืองแรงแม่ๆเนาะถ้าสมมติบางบ้านบางหมอนบางแบรนด์นะคะก็อาจจะต้องมีการซื้อปลอกหมอนถูกต้องไหมมีการซื้อปลอกหมอนมาแยกเพิ่มนะคะซึ่งนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาอีกนะเนาะแม่ๆเนาะ แม่มายูเลือกหมอนยี่ห้อนี้นะคะก็เพราะว่าได้รับมาตรฐานนะคะได้รับการรับรองนะคะมาตรฐานจาก ยู เอส ดี เอ นะคะแล้วก็ ยู แอล Certified Base Pillow นะคะก็เลยทำให้มั่นใจนะคะที่จะเลือกใช้หมอนตัวนี้นะคะซึ่งสีนะคะแม่ๆสีของของทางแบรนด์ก็จะมีอยู่สองสีนะคะมีสองสีตัวนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นสี off white นะคะเป็นสี off white เนาะก็จะเป็นเหมือนนวลๆอะไรอย่างนี้นะคะก็น่ารักนะคะก็เป็นแบบสบายตาดีสะอาดสะอาดนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็จะออกเป็นสี grey grey ฟ้าฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะแม่มองว่ามันก็จะออกอบเหมือนเป็นเทาอมฟ้าประมาณนั้นนิดนึงนะคะสีนี้ก็สบายดีนะคะแล้วความกิ๊บเก๋อีกอย่างนึงก็คือมีความน่ารักตรงนี้มุ้งมิ้งมากเลยพอเวลาน้องนอนไปก็จะดู cute cute มากๆเลยนะคะก็คือเหมือนเป็นลูกหมีนะคะนอนอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นหน้าลูกเราอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะคะแม่ก็เลย บ้าบอนะคะชอบไปกินกันใหญ่นะคะตรงนี้ก็คือตกหลุมตกหลุมรักเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะแม่ๆช่วงนี้นะคะช่วงโควิดนะคะคือแม่มายุก็เจอกับตัวเองด้วยก็คือเพื่อนๆนะคะคลอดลูกกันนะคะเริ่มมีเพื่อนรอบกายอย่างเงี้ยคลอดลูกกันแต่เหมือนด้วยความที่เป็นช่วงโควิดเราก็ไม่สามารถไปเยี่ยมไปเยี่ยมเพื่อนได้นะคะหรือว่าอะไรยังไงเนาะซึ่งตัวนี้นะคะแม่มายุก็ได้ <laughs> ส่งไปหลายครอบครัวแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเราก็ชอบเพราะเราใช้แล้วเราชอบนะคะเราก็เลยอยากจะให้เพื่อนเราได้ใช้ด้วยเนาะก็เลยบอกต่อเพื่อนๆไปโดยการที่เราซื้อเป็นของขวัญเยี่ยมคลอดให้น้องๆนะคะซึ่งทาง Ookpik Thailand นะคะก็สามารถส่งของนะคะจัดส่งให้ทั่วประเทศได้เลยนะคะแม่ๆถ้าสมมติใครสนใจนะคะก็ติดต่อทางเพจของ Ookpik ได้เลยนะคะซึ่งกล่องของเขาก็น่ารักนะคะสามารถเป็นกล่องของขวัญเยี่ยมคลอดได้เลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง Ookpik Baby Pillow เห็นไหมคะไซส์ของเขานะคะก็คือจะเป็นหน้ากว้าง ยี่สิบเจ็ด เซนนะแม่ๆความหนาของเขาก็จะประมาณสามเซนเนาะอันนี้ก็คือบอกไว้เผื่อเผื่อแม่ๆบางคนจะเอาไซส์แบบหมอนไปใช้ในการแบบกะเตียงกะอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะก็น่ารักกิ๊บเก๋นะคะสำหรับเป็นของขวัญเยี่ยมคลอดก็ยิ่งดีเลยค่ะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับนะคะที่แม่มายูนำมาฝากนะคะเกี่ยวกับการทำให้ลูกหัวไม่แบนแล้วก็หัวทุยนะคะแม่ๆอย่าลืมไปทำลองลองไปทำกันดูนะคะว่า ใช้วิธีนี้ตามอายุน้องนะคะหรือว่าใช้ตัวช่วยนะคะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเพื่อง่ายในการเลี้ยงดูลูกเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่มายูคงจะต้องไปก่อนนะยังไงก็ฝากแม่ๆนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะช่องนี้นะคะ TWINMAMA MAYU นะคะหรือว่าจะฝากติดตามนะคะทางช่อง IG ของเรานะคะก็คือ TWINMAMA MAYU นะคะหรือจะเป็น Facebook Page นะคะน้องเชอกับน้องชานะคะแฝดซ่าชากับเชอ Twin Sister นะคะค่ะแล้วยังไงแม่มายูก็จะ มีเหมือนกับว่าประสบการณ์ดีๆ หรือมีสินค้าดีๆนะคะ ที่แม่มายูใช้แล้วชอบนะคะ ก็จะมารีวิวแนะนำสินค้ากันต่อไปนะคะ ค่ะยังไงช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ การ์ดอย่าตกนะจ๊ะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะ ก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ไปไหนมาไหนนะ ยิ่งแม่ๆที่มีลูกน้อยนะ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นไปได้อ่ะไม่ไปไหนก็จะดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราติดขึ้นมาลูกเราติดด้วยนะแม่ๆถูกไหมนั่นแหละค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย โอ้ sorry จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปู ดึงดึงดีจื้อดึงดึง baby shark จืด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  baby shark จืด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  baby shark จืดจืด